วันนี้ค่ะ เปิดสาขาใหม่ของ GFC เป็นยังไงบ้างคะ อ่ะใครก็ได้ค่ะ อาจารย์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 ก็ได้ค่ะ ใครก็ได้ค่ะ
พี่หมอลุยครับพี่หมอลุย
อ่ะ เปิดสาขาใหม่ค่ะปัจจุบันสำเร็จก็ได้
ครับ
เห็นว่ามีสามสาขาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ณ ตอนนี้เรา GFC เนี่ยจะมี สาม สาขานะครับ ก็สาขาแรกคือพระรามสามนะครับ แล้วก็สาขาที่สองคือ GFC อุบล เพิ่ง Grand Opening ไปเมื่อเดือนที่แล้ว สิบเก้า มกรานะครับ แล้วก็อันนี้เป็น GFC Rama ไนน์ International นะครับ เราก็ได้ระดมทุนนะครับจากนักลงทุนแล้วก็ในตลาดนะครับมา ลงทุนแล้วก็มาสร้างนะศูนย์รักษาผู้มีบุตรยากนะครับ รวมถึงเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์นะครับ ครอบคลุมในทุกมิตินะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นหนึ่งใน center ที่มีพื้นที่ ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ แล้วก็มีเป็นศูนย์ที่รับฝากแช่แข็งไข่นะที่ทันสมัยแล้วก็ใหญ่โต อันดับหนึ่งในประเทศณตอนนี้ครับ แล้วก็อัตราการประสบความสำเร็จก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สูงกว่ามาตรฐานครับ
คิดว่าสิ่งพิเศษที่ทำให้ทุกครอบครัวไว้ใจเราคืออะไรอะคะ
ก็มีหลายส่วนครับ นอกจากว่าใน center ที่มีความ สะดวกสบายกว้างขวางนะครับ ทีมแพทย์พยาบาล นักวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ customer service นะครับ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เรานำมาเพื่อปรับปรุงพัฒนานะครับ ให้เกิดความสะดวกสบาย แล้วก็มีความที่ วัดได้ในเรื่องของความสำเร็จนะครับ ได้สูงกว่ามาตรฐานนะครับ
อย่างครอบครัวของคุณตู่กับ
ค่ะ
คุณมาวิน
ครับ
คุณตู่ก็สมหวังกับที่นี่ใช่ไหมคะ
สมหวังกับที่นี่ค่ะกับเนี่ยแหละค่ะอาจารย์พิทักษ์พี่หมวยที่ช่วยเหลือ
ครับ
มากๆอย่างที่เมื่อกี้ได้คุยกันไปบนเวทีแล้วว่าที่เนี่ยเหมือนเป็นเหมือนเป็นครอบครัวจริงๆอ่ะเราท้อกันไปแล้วด้วยเนาะเหมือนไม่เอาแล้วเพราะว่าก็ก็พยายามกันมาหลายครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยที่นี่เองที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังมีหวังอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่งขอบคุณพี่หมวยขอบคุณพี่สนด้วยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ครับครับจะบอกว่ามันมีความผูกพันเป็นครอบครัว เราจะมีกลุ่มไลน์ของเรากลุ่มพวกเรา
<laughs>
คุยกันทุกเรื่องเลยมันแบบพอมันสนิทกันแล้วอ่ะมันเหมือนกลายเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆฮะก็มี member ใหม่ๆเข้ามาก็สนุกครับแล้วก็ มีอะไรเดียมันอบอุ่นนะมันผูกพันนะฮะมัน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 เต็มอิ่มอะฮะเวลามาอยู่เนี่ยแบบเหมือนกลับมาได้นั่งคุยกันนั่งแชร์ประสบการณ์กันเป็นเป็นกลุ่มเป็นแก๊งใหญ่
ครับ
เพราะจริงๆการจะมีน้องเราจะต้องไม่เครียดสำคัญสำคัญมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วดังนั้นพอเราเริ่มเริ่มไว้ใจเราเริ่มรู้สึกว่าแบบเอ้ยเรามีที่พึ่งอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราเออมีความเครียดน้อยลงจริงๆค่ะ
ขึ้นเรื่อยๆใช่ฮะ ครับ
ว่าเราสมหวังค่ะ มีแนะนำเพื่อนๆบ้างไหมคะว่าแบบเฮ้ยที่นี่นะ
โอ้ยผมโม้แหลกเลยครับไม่ต้องห่วง โม้แหลกจับยัดเลยครับ
ไม่จะบอกว่าอย่างหลายๆคนคือจริงๆปัจปัจจัยในการมีลูกเนี่ยมันมันมีเยอะมากแล้วต้องเราต้องใช้เทคโนโลยีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเก็บไข่การคัดสเปิร์มอะไรทุกอย่างซึ่งที่เนี่ยที่
ฮะ ครับ
GFC มีทุกอย่าง
ใช่
งั้นก็คือมาที่เดียวก็คือครบทุกเทคโนโลยีที่ผู้มีบุตรยากจะต้องต้องใช้อ่ะค่ะ
ใช่ฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่วิทยาศาสตร์เดียวนะฮะสายมูที่นี่ก็แน่นครับ
อ่ะ
พาไปมูแน่นเลยฮะ
ยังไงอะคะ
ก็มีแบบแนะนำที่มีแบบไปไหว้ที่ต่างๆก็ไปหมดทุกที่ครับเอาหมดเลยทุกด้านครับทั้งทั้งทั้งวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์เอาครบครับจริงๆ
มาเสริมเหรอ อันนี้คือเป็นเขาเรียกอะไรอะคะเป็นแพ็กเกจเสริมของ
ครบเครื่อง
บริการพิเศษ
ที่นี่เหรอ
อ๋อ
บริการพิเศษ
อันนี้เดี๋ยว
พี่ป่วยเลยฮะพี่ป่วยเลย
อันนี้จะขอเสริมครับคือพอดีเนี่ยคือ
เออ
GFC เนี่ยจะต่างจากที่อื่นนิดนึงตรงที่เรามีผู้บริหารที่จริงๆผมก็เคยมีปัญหามีบุตรยากมาก่อนเหมือนกัน
ครับ ครับครับ
นะครับแล้วก็พอมาได้เปิดศูนย์ด้วยกันเนี่ยเรา คือต้องมองว่าเราอ่ะ concern อยู่แล้วว่าคนมีลูกยากอ่ะเขาเขามีภาวะจิตใจยังไงบ้างเขามองหาอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่หมออย่างเดียวนะครับที่ที่มีส่วนนักวิทย์เองก็มีส่วนเทคโนโลยีเองก็มีส่วนแล้วก็ทีมที่
ใช่
support จิตใจอันนี้ก็มีส่วนอย่างมากถามว่าการที่อาหารต่างๆอะครับที่หลายๆท่านลองลองลองทานมาเนี่ยผมเองก็ทานกันมา
อร่อยอร่อยครับ
คือบางอย่างมันก็ไม่มีข้อพิสูจน์จริงๆว่าช่วยได้มากขนาดไหนแต่มันเป็นจิตใจครับอย่างการที่เวลาเรา fail กลับมาแล้วอะแล้วพอ down ไปเลยแล้วไม่กลับมารักษาใหม่บางทีโอกาสเนี่ยครั้งหน้าเนี่ยคุณหมออะเขารู้อยู่แล้วล่ะว่าคือการรักษามันไม่ประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะครั้งแรกคุณหมออาจจะลองสูตรนักวิทย์อยากลองเสร็จปุ๊บพอถึงเวลาสูตรนี้มันไม่ได้อะมันต้องมีโอกาสในครั้งหน้าที่จะลองใหม่แต่ว่าพอหลายๆคน fail ไปแล้วครับแน่นอนทุกคนบางทีอะ ก่อนที่จะมารักษามีบุตรยากมั่นใจว่าตัวเองไม่เคยมีปัญหาอะไรแต่พอมารักษาเสร็จปุ๊บอะครับ fail ครั้งหนึ่งปุ๊บบางคนเนี่ย fail กับตัวเองไปเลยนะฮะคิดว่าเฮ้ยตัวเราเองมีความผิดปกติหรือเปล่าทำไมเราเราถึงมีลูกไม่ได้แต่จริงๆอะครับการรักษามีบุตรยากเนี่ยโดยมาตรฐานเนี่ยเขาเอ่อคุยกันว่าประมาณสามครั้ง นะครับทีนี้พอบางคน fail ไปแล้วเนี่ยก็พอไม่กลับมาแบบมันก็ไม่มีโอกาสหลายๆท่านนะครับกลับมาครั้งที่สองก็สำเร็จครั้งที่สามก็สำเร็จก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างทำการมูต่างๆการทานอาหารต่างๆมันเป็นทางจิตใจ
ใช่ ผมว่า
ทำให้เรากลับมา
ใจ
ผมว่ามันมันมันช่วยได้เยอะมากครับอย่างที่บอกว่าเราสองคนท้อมาหลายครั้งมากพอเวลามันเกิดมันไม่ได้ขึ้นมาหลายครั้งอ่ะมันทำให้รู้สึกว่า GFC อ่ะไม่ได้ให้เราอยู่กันสองคนผัวเมียฮะเขาอยู่เป็นครอบครัวกับเราเขาคอยส่งอาหารมาให้
ค่ะ
เลยเลยเลย
พาไปไหว้พระต่างๆคือจิตใจมันสำคัญมากพอพอทุกอย่างมันเต็มที่เราก็ไม่ถอดใจเราก็เดินหน้าต่อจนวันนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วฮะ
อันนี้คือความอุ่นใจของเราใช่ไหมมาที่นี่คือแบบเขาไอ้นี่ทุกอย่างทุกมิติเลย
โอ้ผม happy มากผม happy ทุกมิติครับเชียร์บอลก็ทีมเดียวกันด้วยครับ
อันนี้คือสำคัญ
สำคัญมากครับ
อย่าง
บ้านพี่ก้อยพี่โอบ้างค่ะ
บ้าน อ่าเราก็สมหวังจากที่นี่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับก็ต้องบอกว่ากว่าจะสมหวังก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันครับก็ท้อแล้วตอนแรกก็เริ่มแบบถอดใจเลยว่าไม่เป็นไรอยู่สองคนก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามาได้ปรึกษากับที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าเออเรามีความหวังจริงๆความหวังแบบไม่ใช่ความหวังแบบ
ค่ะ
ให้ความหวังให้แสงแล้วไม่ได้เป็นไฟอะไรเงี้ยครับคือคุณหมอก็เอ่อพูดคุยเรื่อง สาเหตุที่ยังไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คุณหมอก็ปรับ ยาปรับทุกอย่างให้เข้าไลฟ์สไตล์ให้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  ให้ได้ผลที่ดีที่สุดอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็หมอก็แอบแบบมีแบบมียาอะไรแบบใหม่ๆที่แบบว่าอัปเดตบ้างต้องบอกว่าคือคือครบครบมากๆเลยค่ะเพราะตอนแรกเราก็แบบอย่างที่บอกว่าเราก็ถอดใจแล้วเพราะว่าเราก็ลองมาประมาณเก้าปี พอพอมาเราก็เริ่มต้นที่นี่ก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคที่นี่มีแบบมีทุกสิ่งเลยที่สมมติว่าเราขาดอะไรอ่ะที่นี่สามารถเติมได้หมดแล้วก็ทำให้ใกล้ความจริงได้มากที่สุดเนี่ยค่ะก็มาเป็นน้องอบเชยเนี่ยบอกแบบปลื้มมาก
เหมือนคู่เราเหมือนคู่เราผิดหวังจากที่อื่นนะคะหรือว่า
ใช่ค่ะใช่ก็คือเราแอบผิดหวังมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็คือต้องบอกว่าพอพอมาที่เนี่ยก้าวเข้ามาคือด้วยอย่างที่บอกว่าด้วยแบบครบครันจริงๆอาจารย์ก็แบบว่าเก่งมาก อาจารย์เก่งจริงๆต้องบอกต้องยอมรับเลยแล้วก็แบบว่าเอ่อมีเมื่อมีแบบเทคโนโลยีใหม่ๆเรามีโอกาสได้ลองแล้วก็แล้วก็สำเร็จสำเร็จ
อาจารย์บอกเจอเคสยากทุกเคส
จริงๆปราบเซียน
จริงๆทุกคู่เลยนะครับ
ใช่จริงๆ
ยากยากหมดเลย
จริงๆแอบบอกเลยนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยผู้หญิงคิดว่าตัวเองเนี่ยแข็งแรงแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าได้ลองตรวจจริงๆอาจจะพบได้ว่าจริงๆเราอาจจะแบบมียากต้องรีบตรวจจริงๆก็อยากจะฝากผู้หญิงทุกคนว่าต้องสมมติว่าอยากมีจริงๆก็ต้องรีบมาตรวจ
อยากให้มาแบบง่ายๆบ้างครับ
เซียนมาเยอะ
ส่วนใหญ่จะมาแบบยากๆแล้วก็จะเหนื่อยทั้งทั้งหมอทั้งนักวิทย์อะไรต่างๆครับ
ก็เตรียมเตรียมเตรียมการใช่ไหม
ของผมเป็นการวางแผนมากกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะแยะครับก็เป็นการวางแผนว่าอยากจะมีช่วงเวลาไหนมากกว่าครับอะไรเงี้ยก็เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
ขั้นตอนปรึกษาถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้เรื่องการเตรียมผนังมดลูกอะครับ
ใกล้แล้ว
อ่าแล้วก็ส่วนตัวแล้วเป็นห่วงเรื่องเรื่องลูกออกมาจะครบไหมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคน panic อะครับมาที่นี่ก็รู้สึกรู้สึกอุ่นใจอุ่นใจเลยครับเพราะเขาตรวจให้ละเอียดมากครับ
มีแผนไว้เมื่อไหร่จะมีน้อง
ภายในปีนี้แหละครับครับภายในปีนี้ครับแน่นอน
เดี๋ยวคุณหมอช่วยทำให้สมหวัง
ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกลับไปก็น่าจะปฏิบัติการกันเลย
คุณหมอวิทย์ใช่ไหม
พี่หวยครับ
พี่หวย
มีอะไรจะเสริมไหมคะ
ก็ทุกความหวังของคนไข้มันก็ก็เป็นอะไรที่เราพยายามใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลูกกลับบ้านค่ะก็เป็นเป็นภาระที่ที่เต็มใจยินดีที่ที่จะทำให้ค่ะ
เอาฝากค่ะสาขาใหม่เผื่อจะแบบชวนครอบครัวใหม่ๆมา
ครับณตอนนี้เรามีสาขาล่าสุดก็คือเป็น GFC Rama ไนน์ International นะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับ ได้มาตรฐานครบวงจร แล้วก็อัตราความประสบความสำเร็จเนี่ยสูงกว่าที่เกณฑ์ในมาตรฐานนะครับ ก็แล้วก็ที่สะดวกที่กว้างขวางสะดวกสบายมากที่สุดแล้วนะครับใน center ที่รักษามีบุตรยากนะครับ แล้วก็มีหมอแล้วก็นักวิทย์แล้วก็ บุคลากรต่างๆทางการแพทย์ครบถ้วนครบครันนะครับ แล้วก็ อย่าอย่าลืมนะครับว่าจริงๆแล้วเราเราเราจะมองความสำเร็จเรามองจากที่ไหนนะครับ ก็มองจากอัตราความสำเร็จแล้วก็ความสุขนะครับที่ที่เกิดขึ้นนะครับจากทั้งทุกๆท่านนะครับที่มาอยู่ในที่นี้นะครับก็ถามทุกคนก็จะบอกว่ามีความสุขมากกว่าที่ที่กว่าเดิมๆที่เป็นอยู่นะครับ ตั้งแต่ที่ รู้ว่าตั้งครรภ์ก็มีความสุขหลายๆท่านอาจจะทุกท่านเลยว่าเสียน้ำตากันนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เป็นคุณพ่อด้วยนะครับที่เสียน้ำตา
ใช่ครับ
นะครับกันแทบทุกคู่เลยนะครับ
ยืนยันครับ
แล้วก็ความความสุขเนี่ยมันก็มาทางครอบครัวทั้งคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็มันก็กลับมาพวกเราครับชาวชาวทีม GFC ที่ว่ามันสุขล้นล้นเลยครับว่าอยากให้ทุกๆคนถ้าเกิดว่ามีต้องต้องการมีมีลูกบางทียังไม่มี plan จะมีมาตรวจก่อนได้ด้วยครับว่าวางแผนเตรียมความพร้อมเพราะบางคนชะล่าใจนึกว่าแข็งแรงดีไม่มีอะไรอายุยังน้อยแต่หลายๆคนก็คิดว่าอาจจะมีความเสื่อมของร่างกายบางคนมีคู่เสี่ยงที่จะเกิดโรคทางพันธุกรรมนะครับเรามาปรึกษาก่อนเพื่อวางแผนในอนาคตหลายๆท่านก็ อย่างเซเลบบางท่านก็จะมาฝากไข่ไว้นะครับอายุสามสิบหรือยี่สิบปลายๆอย่างเงี้ยก็ได้ได้ไข่ที่ดีเพื่อเขาพร้อมในตอนห้าปีสิบปีข้างหลังแล้วก็สามารถนำไข่ที่ดีมาใช้แล้วก็อัตราการประสบความสำเร็จก็จะค่อนข้างดีด้วยครับก็อยากฝากทุกๆท่านครับว่า ให้เหมือนกับมีตระหนักในเรื่องของความสำคัญเนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้อัตราการเกิดของประเทศไทยนะครับก็ต่ำมากที่สุดในอาเซียนแล้วครับน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับเราก็ร่วมมือร่วมใจนะครับในการที่จะ สร้างเสริมในเรื่องของบุคลากรที่เป็นเป็นเด็กเนี่ยที่จะเป็นอนาคตผู้ใหญ่ที่ดีนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เราเป็น สังคมผู้สูงอายุอย่างแท้จริงแล้วเราต้องมีเด็กที่มีคุณภาพซึ่งก็จะได้จากทีมงานของเราเนี่ยครับว่าจะได้เด็กที่เหมือนกับมีความสมบูรณ์นะทั้งทางด้านร่างกายจิตใจมีคุณพ่อคุณแม่ที่มีความพร้อมในการดูแล นะครับเต็มที่แน่นอนนะครับก็เชิญชวนครับในการที่จะมารักษามาพูดคุยปรึกษากันได้ครับผม
ขอบคุณค่ะ มองตรงอินเสิร์ตหน่อยนะคะ
Welcome to Star Society.